อ่าน ได้แล้วเห็นไหมหนึ่งหนึ่งหนึ่งได้หนึ่งวิดีโอแล้วน้องทิพย์ บางทีเราพี่ก็ไม่ได้ขึ้น ทำกับข้าวทุกครั้งไงน้องทิพย์ ก็มีไฮไลท์ไว้ได้ลงก็ยังดี เพื่อนเธอกินข้าวยัง อุปปากอีหยังนะเว้ามาโลด <laughs> ลืมตา ลืมตาดูพุ่น บักเขืออันนี้ใส่สองหน่วยก็สิหลายโพดเด้เนาะเอามาถ่ายเฮ็ดหน้าคลิปซื่อๆดอก ก็สิใส่หน่วยเดียวก็พอล่ะ เพราะว่าเส้นกับหมูก็หลายเหรอใส่อันอิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็อัน ไอ้อันนี้แม่อัน แม่นอันยายแก้วบ่แม่นบ่ น้องทิพย์ไปแล้วเหรอ โอเคโอเคน้องทิพย์ thank you ที่เข้ามากดไลค์กด love ให้ พักผ่อนนะน้องทิพย์พักผ่อนพักผ่อน ขอบใจนะเพื่อน ที่เขามาอยู่คุยเป็นหมู่ ขอบคุณ4 ล้านดวงใจกับอีก2 love นะคะ ต้มแซ่บแม่เอาจอดอยู่โดนเติบอยู่เธอ ตอนที่โตขึ้นบอกว่าอันซื้อเนื้อมาต้มแซ่บไว้บัดที่นี่ปล่อยน้ำ ล้น เฮ็ดเตา เปื้อนว่าติ ขัดว่าซั่น ออกบ่ล่ะขัดออกบ่ล่ะ ขัดออกไหมขัดออกไหม หิมะลงอีกแล้วแม่มื้อนี่ <laughs> หัวรออะไรหัวรอบอกอันต้มเนื้อไว้สงสัยมาขึ้นไล่ต้มเนื้อทิ่มไว้แล้วมาขึ้นไล่แล้วลืมข้าวได้ดิเพิ่นนี่ มันก็สิฟดดวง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 น้ำกัน ไหลออกเสร็จแล้วบัดที่นี่ แม่นบ่ ทำกินง่ายๆ ไอ้นี่แหละ ลวกแล้วลวก คือสิเฮ็ดหลายแท้เธอ หลายอีหลีเด้ เพียเบิ่งดู ไก่ปืน ไก่ปืน มากินข้าวนำข่อยไก่ปืน เจ้าเบิ่งดูข่อยเฮ็ดพุ้นน่ะ มา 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 มากินข้าวนำข่อยซะก่อน จั่งไปกรีดยาง ไก่ปืน มากินข้าวกับฉันซะก่อน ขอบใจหลายๆ เด้อ ขอบใจหลายๆ ลมหนาวพัดมาอีกแล้ว น้องเจ้าคงหลงคอยพี่ โทษเด้อ คันบ่ใครได้อ่านคอมเมนต์ หัวใจและไก่ปืนสวัสดีจ้า จากอัน มีแต่ข่อยสินอนนั่นล่ะ ว่าซั่นว่า เอาติ เจ้าสิฟ้าวนอนไปเฮ็ดหยัง ข่อยถามแหน่ นอนมาแต่น้อยเท่าใหญ่ เอาสไตล์ยายไพมาเว้าละ นอนมาแต่น้อยเท่าใหญ่ เจ้าบ่เบื่อติ เจ้าสินอนอิหยังกะเดือกะด้อ ฮะ